ไอ้สำหรับเรื่องขันธ์ห้านี่นะครับ เราก็มักจะเข้าใจว่า อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของเราที่กระทบที่เกิดใน ปัจจุบันขณะ เราก็เรียกว่าเป็นขันธ์ห้าส่วนมากเราก็เข้าใจอย่างนั้นแหละผมเองก็เข้าใจอย่างนั้นแหละ แต่ก่อนที่ยังไม่ปฏิบัติก็เข้าใจว่า รูปร่างเรา <coughs> รูปร่างเรา ร่างกายเรานี่เป็นรูป ความคิดอารมณ์ความรู้สึก ความจำ ความสุขความทุกข์ อะไรทำนองนี้การปรุงคิดนึกของเรานี่เป็นขันธ์ห้าเป็นเวทนาเป็นสัญญาสังขารวิญญาณ ซึ่งจริงๆแล้วนี่ มันยังไม่ใช่ มันเป็นเรื่องของตัวเราที่รู้ความหมายอะไรต่างๆเป็นตนเป็นความรู้สึกนึกคิด เป็นอารมณ์เป็นอะไรก็ตามที่เกิด อันนี้ยังไม่ใช่ขันธ์ห้า เปรียบเทียบเหมือนกับต้นมะขามนี่ ต้นมะขามนี่จะมีกิ่งก้านมีลำต้นทุกสิ่งทุกอย่างลำต้นทั้งหมด เห็นไหมลำต้นทั้งหมด อันนี้มันเป็นผลพวงออกมาจากเมล็ดมันเป็นผลพวงผลผลิตออกมาจากเมล็ด แต่ตัวของต้นมะขามนั่นที่อยู่ข้างในจริงๆก่อนที่มันจะออกมาเป็นต้นมะขามนั่นเขาเรียกว่ามันอยู่ในเมล็ดทั้งหมด ลำต้นกิ่งก้านสาขาทุกอย่างมันอยู่ในเมล็ดทั้งหมด ไอตัวเมล็ดนั่นแหละตัวนั่นแหละคือ ถ้าเปรียบเทียบคือตัวขันธ์ห้า เมล็ดนะ ตอนที่ยังไม่งอกไม่งามไม่มีดอกไม่มีกิ่งไม่มี ผลไม่มีอะไรนั่นตัวนั้นแหละคือขันธ์ห้าขันธ์ห้าในใจเรานี่ก็เหมือนกันในกายในใจเรานี่ก็เหมือนกัน ที่มันไม่รู้ความหมายนั่น มีรูปอยู่ภายในมีเวทนาอยู่ภายในมีสัญญาอยู่ภายในสังขารอยู่ภายใน มันเป็นสภาวะของขันธ์ของมันอย่างนั้น ไม่รู้ความหมายใดๆทั้งนั้นโดยตัวของมันเองมันก็ไม่รู้ความหมายอะไรของมันทั้งสิ้น โดยความเป็นเวทนาสัญญาสังขารมันอยู่ข้างใน ลึกๆหน่อย เฉพาะผู้ที่ปฏิบัติถึงจะเข้าไปเห็นได้ ทีนี้ จะแยกออกมาข้างนอกว่าไอ อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของเรานี่ที่เราสัมผัสต่อโลกภายนอกอะไรก็ตาม อันนี้เป็นส่วนของความคิดนึกปรุงแต่งของเรา ไม่ใช่ขันธ์ห้านะครับไม่ใช่ขันธ์ห้า แต่การจะเห็นขันธ์ห้าได้นี่ก็อาศัยระลึกพวกนี้ไว้นั่นแหละ ระลึก ทุกข์ทั้งหลายที่เกิดในใจไว้นั่นแหละแต่ยังไงก็ตามนะ ขันธ์ห้านี่ มันจะอยู่ข้างในมันไม่มี ฤทธานุภาพอะไรทั้งสิ้นไม่มีอานุภาพส่งผลดีผลร้ายกับเรา แต่ตัวเรานี่แหละ มีฤทธานุภาพเนื่องจากประกอบด้วยตัณหา
ครับ
ถ้าการปฏิบัติเราก็มาดูตัวตนมาดูตัณหาของเรานี่แหละ ที่มันจะไปทำตามความอยากต่างๆนานาอะไรนี่เป็นส่วนของตัวตนเรา ถ้าเป็นขันธ์ห้าก็เหมือนเมล็ดมะขามนั่นแหละมันอยู่ในเมล็ดมันยังไม่งอกไม่อะไรมันทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในเมล็ดหมด ถ้าเป็นจระเข้ ก็เป็นจระเข้ที่อยู่ในไข่
ครับ
ในไข่นั่นแหละเรียกว่าเป็นขันธ์ห้าถ้าเปรียบเทียบ
ครับ
มีรูปมีเวทนาสัญญาสังขารอยู่ในนั้น แต่เมื่อไข่มันแตกออกมาเนี่ยไข่แตกไข่จระเข้แตก ไอ้จระเข้ถึงเริ่มมีการเกิด ความตื่นความกลัวสารพัดเหมือนที่อาจารย์ณัฐพงศ์กล่าวไว้ตั้งแต่ทีแรกว่าไอ้การเกิดนี่มีสองแบบ แบบหนึ่งก็คือการเกิดของสัตว์โลกทั่วไปนี่ อันนี้เรียกว่าการเวียนว่ายตายเกิดตามสังสารวัฏทั่วไป แต่อีกการเกิดอันหนึ่งก็คือการเกิดขึ้นของ ทุกข์ทั้งหลาย ของธรรมทั้งหลายที่ปรากฏในใจนี่การเกิดความเกิด ความเกิดขึ้น จากที่ขันธ์ทั้งหลายวางออกมาจากใจ แล้วจะมีความเกิดการเกิดขึ้นเมื่อมีความเกิดหรือมีการเกิดที่ไหน ก็เหมือนจระเข้ไข่มันแตกออกมานี่ก็จะเรียกว่าจระเข้เกิดขึ้นคือออกมาจากขันธ์ห้าได้ ไม่หลบซ่อนตัวในขันธ์ห้าเมื่อมีการเกิดและคลอดแตกตัวออกมาแล้ว เมื่อมีความเกิด ความชรา ความตายก็จะตามมา นั่นเห็นไหม ก็นั่นก็คือ ความเกิดขึ้นแห่งธรรมทั้งหลายความเกิดขึ้นแห่งทุกข์ เมื่อมีความเกิด ความแก่ชราคือความเสื่อมงอมนั่นความเสื่อมสลายแห่งขันธ์ ก็ย่อมตามมา ทีนี้ความตายความมรณะแห่งขันธ์ก็ตามมาเรื่อยๆจนกระทั่ง จิตที่เดินทางอยู่ในขันธ์นั่น ถึงความ หลุดพ้นออกจากขันธ์ก็เป็นอันว่ากองทุกข์หรือขันธ์ทุกข์นั้นถึงความบริสุทธิ์ผุดผ่อง บริสุทธิ์นั่นเองส่วนจิตก็บริสุทธิ์ไปเป็นนิพพานธาตุไปอย่างนั้น
ทุกตัวมันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ปรุงแต่งมาจากจิตสังขารกายสังขารใช่ไหมครับอาจารย์
ที่ปรุงแต่งมานี่ อันแรกนี่มันปรุงแต่งมาจากเราความคิดนึกเรา มานะอัตตาของเรานี่แหละปรุงแต่งคิดนึก ในระยะแบบว่าระยะที่เรารู้มีสัมปชัญญะมีสติอยู่ อันนี้คือปรุงแต่งคิดนึกจากเรา ความดิ้นจากเรา ไอ้ตัวตัณหาก็จากเราจะร่วม ไอ้คบค้าหรือเปล่าหรือจะร่วม สังฆกรรมกับเขาหรือเปล่านี่ตัวตัณหา ถ้าเราร่วมก็เท่ากับเราสร้างภพ ไอ้ภพที่เราสร้างขึ้นนี่มันก็จะลงไปเก็บปฏิสนธิวิญญาณเป็นกองทุกข์ในภพชาติต่อๆไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราจะรื้อภพ เราก็เพียง ปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เกิดในใจตั้งอยู่ในใจได้ก็เป็นกรรมฐาน เนี่ยเมื่อเป็นกรรมฐานผู้รู้ ก็จะ ค่อยๆพัฒนาขึ้นเพื่อดูเห็น ปฏิกิริยาของตัวตนเราที่มีต่อโลกต่ออารมณ์ต่อความรู้สึกต่อการปรุงแต่งคิดนึกของเราที่ปรุงแต่ง ที่เป็นความเคยชินที่ปรุงแต่งมาแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เล็กจนโตตั้งแต่เกิดจนตายอย่างนี้นะ ก็ปรุงแต่งมาแต่ไหนแต่ไรแต่ว่าไม่เคยเจริญผู้รู้เพื่อมาดู ผู้ที่ปรุงแต่งหรือผู้ที่ไปรู้การปรุงแต่งหรือผู้ที่ เข้าไปจัดการการปรุงแต่งนั้นนะนี่ครับ มาจากเรา มาจากเราแต่เมื่อเราดูเราจนกระทั่งตัวตัณหาของเรานี่แตกดับ อันนั้นก็จะเป็นส่วนของกายสังขารจิตสังขารก็เป็นส่วนหนึ่งของ ขันธ์ห้าแต่ไม่ใช่ขันธ์ห้านะครับเป็นส่วนองค์ประกอบ เหมือนกับเด็กที่อยู่ในท้องนั่นแหละ กับแม่ที่ตั้งท้องนั่น แม่นี่รับรู้รับทราบเด็กที่อยู่ในท้อง แต่ผู้เป็นแม่นี่ไม่ใช่เด็กในท้องไม่ใช่เด็ก อาการที่ดิ้นนี่เป็นเรื่องของเด็กในท้องเห็นไหมตัวขันธ์ห้าก็เหมือนกันตัวขันธ์ห้าคือตัวที่ดิ้นอยู่ในท้อง ของแม่นะแต่แม่นี่รับรู้รับทราบเกิดความอึดอัดเกิดความรำคาญเกิดความหงุดหงิด เกิดความโมโห ไอ้ลูกที่ดิ้นนั่นอันนี้ส่วนของแม่ เห็นไหมส่วนของตัณหามานะอัตตานี่คนละส่วน ส่วนของกายสังขารจิตสังขารก็อยู่ข้างในขันธ์ห้าก็อยู่ในนั้นนั่นเห็นไหม เพราะว่ายังไม่วางยังไม่คลอดออกมา
ครับเป็นตัวปรุงแต่งเนี่ยอาจารย์ นะที่เรียกว่าที่คนทั้งหลายเข้าใจว่า รูป เวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ ห้าตัวนี้นะคือขันธ์ห้า แล้วทีนี้ว่าไอ้ตัวขันธ์ห้าในระหว่างรูป นะรูปเวทนา สังขารวิญญาณเนี่ย มันมาอยู่ที่สัญญาใช่ไหมครับเข้าใจเมื่อมาอยู่สัญญามันจะแสดงยังไงในสัญญาเนี่ยอาจารย์ลองแสดง
ถ้าเป็นในส่วนสัญญาที่เป็นขันธ์ห้า มันจะเป็นความหมายรู้หมายจำเฉยๆแต่ว่าในความหมายรู้หมายจำเฉยๆนี่ มันไม่รู้ว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับความหมายรู้หมายจำนั้น เช่นว่าเราเจออะไรในสัญญานั่น ที่ปรากฏในขณะนั้น มันจะไม่รู้ความหมายว่า สิ่งนั้นจะทำกับ เราจะทำอะไรกับสิ่งนั้นที่ปรากฏ แต่มันรู้ความหมายความจดจำในนั้นอยู่มันเป็นในส่วนของสภาวะธรรมในนั้น แต่ที่เราจะไปปรุงแต่งอะไรก็ไม่รู้ความหมายของมัน ไม่มีความสืบเนื่องในนั้นของมัน มันจะเป็นสภาวะธรรมของขันธ์ห้าโดยบริสุทธิ์ของมันอยู่อย่างนั้นเหมือนกับที่ผมเปรียบเทียบที่แรกมัน จระเข้ที่มันอยู่ในไข่ ที่มันฟักตัวอยู่ในไข่ มันก็มีความรู้สึกมี การกระเพื่อมตัวในนั้น มีน้ำเมือกมีอะไรอยู่ ในไข่ในฟองไข่ มันมีทุกสิ่งทุกอย่างมีความปรุงแต่งมีการหมายรู้หมายจำของจระเข้ มีความสุขความทุกข์ในนั้นแต่ว่าในนั้น มันยังไม่มีการสืบเนื่อง เชื่อมต่ออะไรกับโลก มันเป็นสภาวะที่อยู่ในนั้นโดยความเป็นธรรมชาติอันหนึ่งเฉยๆแต่ไม่รู้ความหมายว่ามันจะไปยังไงมายังไง อยู่ยังไงมันอยู่ทรงอยู่อย่างนั้นนั่นคือขันธ์ห้าแต่ทีนี้ถ้าเป็นสัญญา ขันธ์ในปฏิจจสมุปบาท นี่ก็จะแยกอีกทีนึง ถ้าเป็นสัญญาขันธ์ในปฏิจจสมุปบาท อันนี้จะเป็น ความหมายรู้หมายจำเดิม ความหมายรู้หมายจำเดิมซึ่งมีความสืบเนื่อง ตามความ ตามสิ่งที่ปรุงแต่งแล้วก็ตามเรื่องราวที่เคยบรรจุหรือเก็บเป็นภพเป็นชาติไว้ในเรื่องราวข่าวครั้งก่อนในอดีตชาติ ก็จะมาปรากฏบน ปัญญาพุทธะได้รองรับรู้นั่นมาปรากฏให้ปัญญาพุทธะได้รับรู้
ครับ
ก็จะหมายรู้หมายจำก็จะแสดงสภาวะธรรมอย่างนั้น ครบสมบูรณ์มีสังขารมีเวทนามีการปรุงแต่งมีสุขมีทุกข์ มีความสืบเนื่องอันนี้จะมีความสืบเนื่อง ในภพชาตินั้น ในภพนั้นเฉพาะภพนั้นชาตินั้นนะ
ขันธ์ห้านี่จะปรุงแต่งอยู่ภายในเหมือนกับเด็กนะเหมือนกับเด็กที่อยู่ในครรภ์ นะครับเมื่ออยู่ในครรภ์แล้วการทำงานของเขานั้นก็ จะเป็นการทำงานแบบอัตโนมัตินะครับปรุงแต่งขึ้นมาโดยอัตโนมัติโดยที่ไม่มีเราไม่มีเขาเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับนี่คือตัวขันธ์ห้า
ครับ
จะปรุงแต่งเกิดเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตรงนี้นะครับนี่คือตัวขันธ์ห้าจะเป็นอย่างนี้จะอยู่ภายในลึก
ครับ
นะครับตรงนี้ยังไม่สามารถที่เรามองเห็นที่เราพูดกันนั้นคือเรายังไม่เข้าไปเห็นนะครับ ผู้ปฏิบัติเท่านั้นถึงจะเข้าไปเห็นในตัวขันธ์ห้านี้ ก็เปรียบเสมือนกับเมล็ดมะขามเม็ดหนึ่งนะครับ เมื่อมันประจวบมามันแตกออกมาหรือว่า มันเกิดขึ้นมามันก็เม็ดมะขามเม็ดเดียวนะครับ มันก็แตกทั้งกิ่งก้านสาขาออกมานะครับ เป็นลำต้น เป็นกิ่งก้านสาขาเป็นดอกเป็นหมากเป็นผลก็อยู่ตรงนั้นหมดแหละครับขันธ์ห้าก็เหมือนกันนะครับขันธ์ห้าตัวนี้ก็รวมกันเหมือนกับต้นมะขามนั่นเองครับเมล็ดมะขามเม็ดเดียวนะครับตรงนี้ ที่เราเข้าใจแต่ว่าผู้ปฏิบัติธรรมจะต้องเข้าไปเห็นด้วยตนเองนะครับ ต้องรู้จริงๆแต่คนส่วนมากก็รู้แต่อยู่ภายนอกนะครับเป็นโลกนะครับเป็นโลกยังไม่ได้เป็นธรรมนะครับตรงนี้